วันนี้เราจะมารีวิวนะครับเป็นฟิกเกอร์ diecast นะ ผลงานของ Takara Tomy นะฮะ มันเป็นฟิกเกอร์จากเรื่อง Avengers Age of Ultron นะครับ จะมี 4 ตัวด้วยกันที่ออกมา คือ Hulkbuster Iron Man Mark 43 แล้วก็ War Machine แล้วก็ Ultron 2.0 นะครับ แต่ละตัวเนี่ยจะมาในกล่องนะฮะ แล้วก็เอามาดูกล่องกันดีกว่า นะครับกล่อง Hulkbuster นำเข้าโดยก่อเจริญนะครับ ขนาด เนี่ย hulkbuster ทุกตัวก็จะมาในถุง นะครับอย่างถุง hulkbuster ใส่มาในกล่องทีหนึ่ง นะครับถุง ตามขนาดนะ โอเคมา ดูกล่องกันทีเดียวเลยดีกว่า นี่เป็นกล่องของ Iron Man Mark 43 นำเข้าโดยกอเจริญนะฮะ <coughs> กล่อง War Machine นะครับ Ultron มาดูตัวฟิกเกอร์ดีกว่า นะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับเป็น War Machine
warmachine เหรอ
Hulkbuster ครับ จุดขยับมันก็จะมี ดูใต้เท้าจะมีนั่นด้วย marvel นะฮะแล้วก็ไชน่า แขนขยับได้ ตัวในลำตัวจะเป็นเหล็กหมดเลยเหล็ก diecast นะครับลงสีสวยนะ ข้างหลังมีน็อตด้วยคารุขันน็อตแล้วก็หัวจะหมุนได้แต่หมุนยากหน่อย นะครับแขน ตัวต่อไปดีกว่า Iron Man Mark 43 นะครับตัวนี้จุดขยับจะมีตรงแขน นะครับทำท่าปล่อยริพอซ่าได้ หัวก็หมุนได้ซ้ายขวาเอวได้ด้วย ทำท่าแบบ นะครับ ส่วนที่เป็น diecast ก็จะเป็นส่วนตัวกับ ส่วนที่เป็นพลาสติก ก็จะมีแขนสองข้างกับหัว นะครับตัวต่อไป War Machine นะครับ warmachine จะมีส่วนที่เป็น ปืนนี่นะครับ ถอดออกมาได้ แขนก็หมุนได้ หัวขยับได้ซ้ายขวา มันตรงนี้จะติดนิดนึง ตรงเอวนี่แข็งนะติดหมุนไม่ได้ ไม่กล้าฝืนนะหัก นะครับ ส่วนที่เป็นเหล็กก็จะเป็นส่วนลำตัวกับขา ส่วนแขนกับหัวก็เป็นพลาสติก ตัวนี้ก็เป็นพลาสติก นะครับ ตัวสุดท้าย ultron นะครับ ส่วนแขนหมุนได้ครับ ส่วนหัวก็ขยับซ้ายขวาได้ เอวก็ติดนะครับ ขยับได้นิดหน่อย กลับมาดูความสูงกันดีกว่า ความสูงนะฮะ ทุกตัวจะอยู่ที่ประมาณที่ 3 นิ้วนะ hulkbuster นี้จะสูงนิดหน่อย 3 นิ้วกว่าๆนะครับ ฟิกเกอร์ diecast Avengers Age of Ultron นะครับ Takara Tomy ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ